เอาละครับ quarter ที่สามของรุ่น สิบสอง ปีระหว่างสิงห์บ้านแพ้วและไลออนอะคาเดมี่นะครับเริ่มขึ้นแล้วเป็นไลออนเคลียร์กลางนะครับไลออนในชุด ขาวดำนะครับยูเว่ยูเว่ เปิดบอลแล้วออกไปเลยนะครับแล้วซีมอนสิงห์บ้านแพ้วจะยกบอลออกมาจะถึงจะตินไหมไม่ถึงนะครับเป็นอาชีได้บอลอาชีส่งไปทางซ้าย ติดแล้วนะครับเจ้าเอ็มเอาบอลมาได้แล้วออกไปเลยครับ กัปตันนะครับ เจ้ากัปตันของไลออนอะคาเดมี่ทุ่มมาข้างหน้าเจ้าพีมได้บอลไหมแล้วโดนเจ้าแอลสกัดออกไปนะครับเอลสิงห์บ้านแพ้วสกัดออกไปเป็นบอลทุ่มของไลออนอะคาเดมี่ บอล คุกคิกคุกคิกอยู่ตรงนั้นนะครับเป็นบอลของออนิวนะครับ comeback กลับมาแล้วหลังจากโดนอะไรไปไม่รู้ครับ เอานะครับ เป็นบอลของกัปตันนะครับจะคัดเข้ากลางติดนะครับเจ้าเอ็มมาบอลไม่ได้แล้วยังไงโลตัสได้บอลโลตัสไลออนอะคาเดมี่ยังไง บอล เป็นบอลทุ่มของสิงห์บ้านแพ้วทุ่มยาวๆมา แล้วบอลออกไปด้านข้างทันไหม ไม่ทันนะครับเป็นบอลทุ่มของไลออนอะคาเดมี่ เจ้าอาชีพทุ่มมาให้เจ้าพีมหลุดมาแล้วแล้วก็งัดข้ามหัวซีมอนไปแล้วไปถึงตัวโอ้โหกระแทกกันตรงนั้นฟาวนะครับ เป็นลูกฟรีคิกครับระยะ ได้ลุ้นเลยครับ จะมีลูกสูตรไหมจะยิงเข้าไปเลยไหมหรือ มีลูกสูตรไหมเอายังไงรอเสียงนกหวีดนะครับ ตรงนั้นแล้วก็ยิงอัดเข้ามาเลยนะครับบอลออกด้านข้างไปเลยนะครับ เป็นบอลทุ่มของสิงห์บ้านแพ้วทุ่มโดยซีมอนกัปตันทีมโอ้โหท่าทุ่ม เอาคืนมาที่ซีมอนแล้วก็ทุ่มมาโอ้โห ช่างภาพต้องวิ่งหนีกันครับ โอ้ เอาครับโลตัส ทุ่มเร็วๆไปข้างหน้าให้เจ้าพิมพ์เจ้าพิมพ์หมุนหนึ่งทีซีมอนสกัดไว้ได้ เจ้าพีมนะครับ ทุ่มมาตรงกลางซีมอนหลับหูหลับตามงครับบอลยังคุกคิกโลตัสได้บอลยิงแล้วก็ฉลับไตตันเซฟไว้นะครับ แล้วบอมยาวๆมาข้ามมาข้ามหัวไปหมดแล้วออนิวหลุดเดียวถึงผู้รักษาประตูสไลด์แล้วบอลชักกระชอกมาถึงจัสติน แล้วจัสตินเสียบอลแล้วยังไง บอลอยู่ที่กัปตันครับคืนมาอาชีอาชีหลุดมาเจ้าพิมพ์พิมพ์หลุดมาโลตัสโลตัสเข้าตั้งป้อมเข้าขวาขวาแล้วคัดเข้ากลางแล้วแล้วไม่ยิงยิงแล้วไม่ได้ประตูเนี่ย โอ้สวยงามเลยทีเดียว แต่ยังไม่ได้ประตูนะ เป็นบอลของออนิวนะครับสิงห์บ้านแพ้วหัวตูมนะครับแต่บอลยังเป็นของจัสตินแต่เสียบอลแล้วครับอาชิ ตรงกลางนะครับเสียบอลแล้วมาที่ออนิว เสียบอลครับเป็นบอลของไลออนอะคาเดมี่กัปตันหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขวาหมุนซ้ายเข้ากลางอาชีอาชีไปเจ้าพิมพ์ เจ้าพิมพ์บอลหลุดมาถึงโลตัสกลับเป็นเจ้าพิมพ์ยิงแล้วก็บอลออกหลังไป เป็นบอลตั้งเตะขึ้นมานะครับโอ้โห เอาซะเหนื่อยแล้วครับสนามสั้น เอาครับ ยังไงบอลหลุดไปถึงออนิวออนิวเก็บบอลลงแล้วดวลผู้รักษาประตูเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วสะบัดอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะครับดูเพื่อนก่อนนะครับ อีกแล้วนะครับ แพทย์สนามต้องลงมาดูนะครับ อ่าเป็นลูกฟรีคิกเลยนะครับ ลูกฟรีคิกระยะยิงครับ มุมเท้าซ้ายข้างถนัดเลย แต่ว่าน้ำตาจะบังตาหรือเปล่านะครับ น้ำตาจะบังตาแล้วยิงโอ้ยิงอัดเฉยๆนะครับบอลที่เจ้าก้าวยิงฉลับนะครับ เป็นลูกเตะมุม เตะมุมนะครับจัสตินวิ่งไปเอาบอลแล้วจัสตินตั้งบอลแล้วมองเพื่อนด้านในถอยไปติดแล้วก็ยกข้ามมาโอ้ผู้รักษาประตูปัด ปัดแล้วยังไงหวดขึ้นมาซีมอนเก็บบอลได้ง้างแล้วยิงแล้วบอลออกหลังไป ยังไงนะครับเก็บบอลขึ้นมายังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ ผู้รักษาประตูไลออนอะคาเดมี่ยกบอลออกมาตรงกลางเจ้าพิมพ์เก็บบอลได้ไลออนอะคาเดมี่หมุนแล้วก็ส่งมาติดซีมอนนะครับซีมอนให้เจ้าเอ็มเอ็มไปทางขวา ออนิวคืนมาไม่ดีนะครับแล้วบอลฉลับออกมานะครับ เป็นบอลทุ่มของไลออนนะครับ ไลออนอะคาเดมี่ทุ่มโดยโลตัส โลตัสทุ่มไปข้างหน้าอาชีเก็บบอลยังไม่ได้แล้วบอลไปถึงเจ้าพิมพ์หลุดไปได้โอ้โหขาขาขวาเตะก่อนขาซ้ายครับ โอ้โห เอาละบอลหลุดไปถึงซีมอนซีมอนไปให้ออนิวออนิว ดึงแล้วยังไงคุกคิกกันอยู่ตรงนั้นหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วเสียบอลให้กัปตันกัปตันมาที่เจ้าพิมพ์แล้วซีมอนหวดกลับมาที่ออนิวออนิวไปที่จัสตินหลุดแล้วโอ้จัสตินเก็บบอลไม่ได้ บอลหลุดไปถึงผู้รักษาประตูเลยนะครับผู้รักษาประตูไลออนหวดกลับมาเจ้าเอ็มเก็บบอลไม่ได้บอลข้ามมาที่ซีมอนหวดกลับไปเลย เป็นบอลทุ่มของ ไลออนไลออนทุ่มมาตรงกลางอาชิเอาบอลลงแล้วไปทางซ้ายเจ้าเอ็มบีไปแล้วเอลเจ้าเอลนะ เตะตูมเดียวออกหลังไปเลยครับ ผู้รักษาประตูเอาบอลมาตั้งเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้รักษาประตูไลออนอะคาเดมี่เอาบอลลงแล้ว แล้ว ยกบอลไปทางซ้ายไม่มีใครเลยปล่อยบอลออกไปด้านข้างนะครับ เป็นซีมอน ของสิงห์บ้านแพ้วทุ่มเข้ามาอาชีตัดได้ซีมอนหวดโอ้โหโดนขาครับไม่โดนบอลเลยครับโอ้โห เตือนเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับซีมอน yellow card ยังไม่ออกมานะครับ นะครับ กำแพงสองคนเท่านั้นนะครับของสิงห์บ้านแพ้ว ไลออนอะคาเดมี่ยิงเข้าไปเลยครับโอ้โห go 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 เข้าไปเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เป็นลูกยิงที่สวยงามเลยนะครับ เจ้าพีมนะครับ ครับเซตบอลกันครับสิงห์บ้านแพ้วด้านหลัง ไปที่ซีมอนแล้วไม่ดีครับอาชิตัดได้อาชิยังไงบอลฉลับมาไตตันเอาลอดขาโอ้โหเกือบเสียประตู ตันออกบอลมาติดอาชิไปที่เจ้าพิมพ์พีมยังไงเข้าขวาไปที่อาชิอาชิยิงโอ้โหเกือบเข้า เอาละครับสิงห์บ้านแพ้วเริ่มเสียกระบวนแล้วโดนนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์เอายังไงครับซีมอน ซีมอน โยกบอลยาวๆไปที่อนิวไม่ถึงนะบอลทะลักมาที่อนิวแล้วยังไงแล้วยังไง ไม่ได้บอลนะบอลหลุดมาถึงซีมอนหัวตูมเดียวเลยครับโอ้ไม่เก็บแล้วบอล ไม่เก็บเล่นแล้วนะ เอายังไงครับ ทุ่มเข้ามาไลออนอะคาเดมี่เสียบอลครับบอลเอาบอลคืนมาได้เจ้าได ยังไง บอลออกด้านข้างไปนะครับเป็นบอลทุ่มของสิงห์บ้านแพ้ว ทุ่มเข้ามาจัดตินเอาหัวมงแล้วยังไงประตูปัดโดนขาจัดตินเข้านะครับโอ้ ตีเสมอทันควันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไม่รู้ครับจัดตินยังไม่รู้ตัวเลยครับว่าบอลเข้า <laughs> ผู้รักษาประตูปัดบอลมาชนขาเข้านะโอ้โห เอาละไลออน ส่งบอลคืนกลับไปที่กองหลังนะไปถึงผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูไลออนยังไงครับออกไปทางซ้ายซ้ายแล้วก็เกือบเกือบเสียบอลแล้วเจ้าเอ็มไปถึงจัตตินจัตตินโอ้โหได้ใจนะครับจัตตินยังไงแล้วเรียบร้อย สองประตูต่อหนึ่งนะครับขึ้นนำแล้วครับโอ้บอลเป็นใจนะครับ เอาละไลออนอะคาเดมี่เอาบอลขึ้นมาตั้งแล้วโอ้จะเข้าไปแล้วยิงเลยนะครับเจ้าพิมพ์แล้วโอ้ปัดไม่ได้ ซีมอนมาแล้วแล้วยังไงออกบอลมาทางซ้ายจัสตินได้บอลเห็นออนิวไม่ให้นะครับแล้วก็เสียบอลบอลทะลักไปถึงออนิวแล้วโดนหัวอีกแล้ว แล้วยังไงบอลถึงเจ้าพิมพ์พิมพ์โอ้ซีดานเทิร์นแล้วเสียบอล สกัดออกไปได้นะครับเป็นบอลทุ่มของไลออน เจ้าพิมพ์ ยังไงมองหาเพื่อนไม่เจอเลยครับทุ่มย้อนกลับมาแล้วสกัดโอ้โหจะตินทำร้ายกันเหรอ <laughs> ครับไลออนอะคาเดมี่ จะทุ่มเร็วนะครับทุ่มให้กองหลังดีกว่าครับ กัปตันทีมยังไง ไปถึงเจ้าพีมแล้วออกบอลไปทางซ้ายกัปตันยังไงแล้วปล่อยโดนยิงโอ้โหเกือบเข้านะครับ เป็นบอลตั้งเตะจากเขตประตูของสิงห์บ้านแพ้วนะครับยังนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ซีมอนโยกบอลไปที่ ออนิวนะครับไม่ถึงเจ้าไดได้บอลคืนมาที่อาชิอาชิมาที่เจ้าพีมพีมพลิกแล้วปั๊มบอลกับซีมอนซีมอนออกบอลแรงๆมาที่ออนิวหลุดเดียวแล้วออนิวแต่ลอดขาผู้รักษาประตูไม่ผ่านนะจะตินยิงใกล้แล้วติดโอ้โห แล้วยังไงปั๊มมือนั้นออนิวยิงตูมออกไปเลยครับโอ้โห บุกชุดนี้ของสิงห์บ้านแพ้วเกือบได้ประตูผู้รักษาประตูไลออนยกบอลมาเจ้าก้าวเก็บบอลไม่ได้ปล่อยบอลออกหลังไปเลยนะ จะใช้สูตรเดิมนะครับให้ซีมอนเปิดเข้าไปถึงด้านหน้านะครับ แล้วก็ให้ข้างหน้าเก็บบอลเอานะครับโอ้โห ซีมอนโยกบอลข้ามไปถึงออนิวอีกแล้วครับมงแล้วยังไงโอ้ผู้รักษาประตูกระโดดเซฟไว้ได้ครับ ผู้รักษาประตูไลออนอะคาเดมี่ยกบอลนะครับขึ้นมาโอ้มงโอ้ เจ้าพีมครับเอาหัวมง ก็หมดเวลาสำหรับ quarter นี้นะครับสำหรับสิงห์บ้านแพ้วและไลออนอะคาเดมี่ครับเป็นสิงห์บ้านแพ้วเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ